กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ดำเนินโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่นภายใต้ชื่อตลาดต้องชมตามนโยบายนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยการส่งเสริมด้านการตลาดภายในประเทศโดยใช้ตลาดชุมชนเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายและเป็นเครื่องมือในการขยายช่องทางการตลาดซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยได้กำหนดเป้าหมายการเปิดตลาดต้องชมในทุกจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรมการค้าภายในได้ส่งผ่านโครงการตลาดต้องชมให้กับจังหวัดเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ตามโครงการดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมเป็นสถานที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าเกษตรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตสินค้าโอท็อปตลอดจนประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าโดยตรงแก่ผู้บริโภคและเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมนอกเหนืออาชีพหลัก จังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้พิจารณาคัดเลือกให้ตลาดชุมชนบ้านโป่งตำบลบ้านกาดอำเภอแม่สะเรียงเป็นตลาดต้องชมแห่งแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตลาดให้มีความสวยงามเป็นระเบียบอีกทั้งยังจัดให้มีป้ายแสดงราคาสินค้าและเครื่องชั่งกลางเพื่อให้เป็นไปตามเอกลักษณ์พาณิชย์และกระตุ้นให้ผู้บริโภครักษาสิทธิ์ของผู้บริโภคในการสอบเทียบราคาและปริมาณสินค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ เรียนท่านสุชาติสินรัตน์นะคะรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะดิฉันทัตพรคำยืนนะคะครู โรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคารค่ะ
ครับผมประชันแสนใจครับศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Maehongson เขตสอง
นิดอัตลักษณ์ของชุมชนนะคะตลาดชุมชนบ้านโป่งนะคะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยทีเดียวนะคะในวันพุธที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมีพิธีเปิดตลาดต้องชมนะครับซึ่งตลาดของชุมชนแห่งนี้นะครับซึ่งมีในตลอดทุกๆวันพุธนะครับเราก็ได้มาเที่ยวชมเที่ยวชิมนะครับช็อปต่างๆมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตลาดของ ชุมชนแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับถึงวันพุธมาเราก็ต้องมาตลาดแห่งนี้ครับ
นะคะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะที่จะนำสู่สายตาของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงทั้งสองชุดได้ด้วยค่ะ
แต่ อำเภอจังหวัดแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความหลากหลาย ทางชาติพันธุ์ครับ เยอะมากนะครับ คนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ประกอบด้วย คนพื้นเมืองเดิมนะครับเรียกว่าไตยวนนะครับคนพื้นเมืองเดิม มีจากนั้นก็มีไตใหญ่นะครับคือหรือไทยใหญ่นะครับ มีจีนห่อ มีพี่น้องที่เป็นพม่าเป็นม้งเป็นลีซูเป็นลาหูเป็นลวะเป็นปากยอนะครับเป็นชนหลักๆนะครับ นอกจากนั้นในพื้นที่อำเภอแม่เสลียงแห่งนี้ครับยังมี พี่น้องที่เข้ามาอยู่ที่นี่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วคือพี่น้องมาจาก อินเดียครับเดี๋ยวนี้เป็นประเทศบังคลาเทศพี่น้องชุมชนมุสลิมของเรามีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ ก็เป็นชุมชนที่ หลากหลายหลากวัฒนธรรมหลาก วัฒนธรรมวิถีชีวิตต่างๆแต่เป็นเมืองที่เราอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืนนะครับ
โดยในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายบรมัตถ์พงษ์พลเยี่ยม การค้าภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวรายงานต่อนายสุชาติสินรัตน์ รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานในพิธีเปิดตลาดต้องชม ตามโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่น ที่บริเวณถนนแหล่งพาณิชย์ บ้านโป่ง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
เพื่อธุรกิจท้องถิ่นภายชื่อภายใต้ชื่อตลาดต้องชม ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี มีนโยบายในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น ในการส่งเสริมด้านการตลาดภายในประเทศ โดยใช้ตลาดชุมชน เป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายและเป็นเครื่องมือในการขยายช่องทางการค้า สร้างรายได้ให้กับชุมชน และกำหนดเป้าหมายให้เปิดตลาดต้องชมในทุกจังหวัดนั้นสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรมการค้าภายในได้ส่งผ่านโครงการตลาดต้องชมให้กับจังหวัด เพื่อสืบสานต่อเจตนารมณ์โครงการดังกล่าวให้เป็นรูปธรรม และเป็นสถานที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตสินค้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปตลอดจนประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าโดยตรงแก่ผู้บริโภค และเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากอาชีพหลัก จังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้พิจารณาคัดเลือกให้ตลาดชุมชนบ้านโป่งตำบลบ้านกาดอำเภอแม่สะเรียงเป็นตลาดต้องชมแห่งแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตลาดให้มีความสวยงามเป็นระเบียบรวมทั้งยังมีการจัดแสดงป้ายแสดงราคาสินค้าและเครื่องชั่งกลางเพื่อให้เป็นตามเอกลักษณ์ของ กระทรวงพาณิชย์และกระตุ้นให้ผู้บริโภครักษาสิทธิของผู้บริโภคในการต่อ สอบเทียบราคาและปริมาณสินค้า การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดในการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ ทั้งหมดการทางแม่สะเรียงในการอำนวยความสะดวกในการติดตั้งป้ายบอกทางเทศบาลตำบลแม่สะเรียงในการดูแลสุขภาพสุขภิบาลบริเวณโดยรอบตลาดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคณะกรรมการบริหารตลาดชุมชนบ้านโป่งผู้ประกอบการและผู้ค้าในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการดำเนินการตลาดต้องชมและแผนงานในลำดับต่อไปจะมีการบูรณาการความร่วมมือกันทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนอาทิหอการค้าและกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อให้การพัฒนาตลาดต้องชมมีความยั่งยืนต่อไป
ภายในประเทศเชื่อมโยงผลผลิตเข้าสู่ตลาดผ่านการขับเคลื่อนนโยบายและการดำเนินงานต่างๆในรูปแบบของประชารัฐซึ่งภาครัฐจะร่วมมือกับประชาชนเอกชนประชาสังคมและทุกภาคส่วน ในการร่วมมือกันสร้างสรรค์แก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อให้เศรษฐกิจท้องถิ่นมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลาดต้องชมถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายสร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจท้องถิ่น เชื่อมโยงและกระจายผลผลิตช่องทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างงานให้กับคนในชุมชนซึ่งกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆในการยกระดับตลาดชุมชนให้เป็นตลาดต้องชม ส่งเสริมให้มีเอกลักษณ์พาณิชย์โดยมี ราคาซื้อขายที่เป็นธรรมน้ำหนักเที่ยงตรงผู้บริโภคได้ซื้อได้บริโภคของดีมีความหลากหลายในราคายุติธรรม และ ได้เปิดตลาดต้องชมนำร่องใน สิบสอง จังหวัด ต้องห้ามพลาดของการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยเพื่อเชื่อมโยงการค้าเข้ากับการท่องเที่ยว ซึ่งจะนำ มาซึ่งการกระตุ้นการบริโภคและการจับจ่ายใช้สอยจากภายในประเทศอย่างแท้จริง กระผมขอชื่นชมคณะกรรมการบริหารตลาดพ่อค้าแม่ค้าในตลาดชุมชนบ้านโป่งประชาชนในชุมชนที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์วิถีการค้าความมีน้ำใจ และความสามัคคีในชุมชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาตลาด และกระผมขอขอบพระคุณจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ฮ่องสอนส่วนราชการในพื้นที่ หน่วยหน่วยงานท้องถิ่นผู้ เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันบูรณาการความร่วมมือดำเนินการโครงการตลาดต้องชมให้บรรลุวัตถุประสงค์ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำหนดไว้ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือในรูปแบบของประชารัฐอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้กระผมขออวยพรให้การพัฒนาตลาด ต้องชมแห่งนี้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการบริหารตลาดและพ่อค้าแม่ค้า ทุกท่านจะมุ่งพัฒนา ปรับปรุงและดูแลตลาดต้องชมแห่งนี้ให้สะอาดถูกสุขอนามัยค้าขายเที่ยงธรรมซึ่งจะส่งผลโดยตรงถึงประชาชนที่จะมาจับจ่ายซื้อสินค้ารวมทั้ง ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและ เอส เอ็ม อี มีกำลังใจในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีๆเพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภค เช่นนี้ต่อไป
ของชุมชนตลาดชุมชนบ้านโป่งนะคะ ค่ะก็ได้เปิดขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ
ภายในงานมีการประกวดทำขนมจีน ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย โดยนายสุชาติสินรัตน์ รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้มอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดตามลำดับ
ค่ะท่านคะหลังจากที่ได้เดินชมตลาดเมื่อกี้ค่ะความรู้สึกว่าตลาดที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็รู้สึกดีใจนะฮะที่ว่ากรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มีส่วนมาช่วย ช่วยส่งเสริมตลาดนี้นะครับให้มี ให้คึกคืนขึ้นครับแล้วก็ให้เป็นที่ ต้องไอเป็นที่ ให้ประชาชนไว้จับจ่ายใช้สอยนะครับ มีการปิดป้ายแสดงราคาสินค้า อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ มีสินค้าจากชุมชน มาขายอย่างหลากหลายนะครับ นะครับ
ท่านคะกระทรวงพาณิชย์ของเรานี่มีแนวนโยบายในการส่งเสริมระดับรากหญ้านี้นอกจากโครงการตลาดต้องชมแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ก็ก็มีหลายอย่างนะฮะมีตลาดต้องชมมี มีการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรนะฮะในรูปของ farm outlet นะฮะนะครับนะครับนะครับ แล้วก็ยังมี ยังมีร้านไอ้ นูนิด นะครับที่เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคที่ได้ซื้อสินค้าในราคาจานชามละไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทครับ
ค่ะหลังจากที่วันนี้ค่ะเปิดตลาดต้องชมอ่าเป็นทางการท่านท่านคิดว่าต่อไปนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างคะ
ต่อไปบรรยากาศคงจะมีการจับจ่ายใช้สอยคือคืนขึ้นครับ นะครับคือคักขึ้นครับ
ค่ะอยากสอบถามถึงอ่าแนวนโยบายของการจัดตลาดนัดต้องชมค่ะ
ตลาดต้องชมเป็นนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมให้ประชาชนนะครับ สามารถ ทำตลาดได้เองก็คือหมายความว่าชุมชนมีการปลูกพืชมีการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ซื้อขายกันในกลุ่มชุมชนก่อนนะครับแล้วก็จะมีการขยายตัวเป็นการท่องเที่ยวแล้วจะให้ชุมชนอื่นหรือว่าอำเภออื่นจังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นนะครับทราบว่าเรามีตลาดชุมชนนะครับ ในเบื้องต้นก็เป็นการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและสามารถมีตลาดซื้อขายสินค้าในพื้นที่ได้ ครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราเราดำเนินการกี่ที่คะ
ตอนนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราดำเนินการตลาดนี้เป็นตลาดแรกนะครับตลาดชุมชนบ้านโป่งเนี่ยมีความสามัคคีกันนะครับแล้วก็ ชาวบ้านนะครับร่วมกันมีความสามัคคีกันแล้วก็มีการขายสินค้าซึ่งเป็นสินค้าพื้นบ้านมีความหลากหลายนะครับ แล้วก็อยากให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาจากจังหวัดอื่นเข้ามาเยี่ยมชมซื้อขายสินค้านะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าในตลาดได้ครับ
โอเคค่ะ